มื้อนี้อ่อมกบเด้อครับมื้อนี้ไป นี่คือ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบียร์เด้อครับพี่น้อง ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์นี่ เป็นรสชาตินี่เข้มข้นขนาดเด้อบาด คักพี่น้องเด้อบาดนี่เหี้ย โอ้คักเลยพี่น้อง
เหลืองให้ได้พี่น้อง
มาครับบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ไปยามมันอิหยังจ้ะยามแหยบมาเนาะพ่อใหญ่บัด
เอ้ยมากันเลี้ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
สิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งโตกบจ้ะ
เอาไว้ในถุงกันเพราะว่า เปิดมันสิเต้นหรอกพี่น้อง โอ้ ถุงยังดอก ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาบ่ได้หลายตัวเด้อครับเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิได้จักตัว
เอา คนนั้นเด้ ว่ามันออกแล้ว
นี่ตัวป่นเด้อพี่น้องนี่
เออพอดีถ้ากับหน่อไม้เสริมเนาะพ่อใหญ่
คักเลยมานี่ นี่ตัวป่นโอ้ยจะเป้า มาลงไปลงไป น่า
เอาใส่ละตัวน้อย
นี่ นี่
โอ้
รุ่นนี้ก็หลายเด้อนี่โอ้
พ่อใหญ่ซ้ำนั่นที่เพิ่นป่น
ก็ซ้ำนี่ละ
เออตัวน้อยๆนั่น
ตัวเลยตัว
มาเด้อมาเด้อกินป่นกบตนเด้
ว่าสิ ฝนว่าวันฝนสิตกสิได้ไต่กบไว้ถ่ายพอนี่ก็บ่ได้ไต่กบน้อยไว้
โอ้เมื่อวาน
ฝนบ่ตกจักเที่ย
ฮ้องบักคักพ่อใหญ่ว่าน
นี่ครับตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวนี้อ้อมเนี่ย พวกมันเต้นบ่นะ
โอ้อันเอาว่างไปเก็บแม่นอันนี้พาไปเนาะพ่อใหญ่คันบ่ได้ไม้สักเนาะ
นั่น
โอ้พี่น้องตายตาย
ดำปึ๊ดเลย
ตายตายตายโอ้ยพ่อใหญ่มันสิเอาท่านบ่ล่ะ
โอ้ยเต้นบ่ได้หรอก
โอ้ยนั่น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 เกือบออกนั่นเดี๋ยวเอานี่ก่อน เกือบสมัวเนาะวังหัน <laughs> หมื่นพะนะ นั่นเห็นบ่เต้นบักสูงเลย
ฟรี
เออหลังนี่ก็ถือเลย ใส่หกหลังถือสี่หลัง
นี่ก็ฟรี
เออถือสามสี่ก็พ่อใหญ่ ถือสามหลัง
สองสามหลังนี่ล่ะ นี่ก็ฟรีอีกแล้ว บ่มี
เอาบ่แม่นเต้นออกอยู่ในหันติพ่อใหญ่
บ้าเต้นออกบ่ได้ดอก นี่เด้
โอ้
จับนี่สิพี่นะ
นั่
ไป
ลงละ
นั่นตำนั่นละ
เออ
เบิดแล้ว มีรอบซ้ำนี่ละ
ว่าน่ะพี่น้อง ได้แต่ตัวใหญ่เลย
สามตัว
โอ้ยนี่เนาะพ่อใหญ่กบ
นี่ละ
ที่เฮานั่นล่ะ
กบที่เขาไปใส่เงียบมาได้ครับตัวก็ได้3ตัวอยู่อ้อมตัวเดียวก็คือที่ อิ่มหมดละมันตัวใหญ่อยู่ครับ
จ้าป้าเพิ่นก็ว่าอยากหมกติพ่อใหญ่
ป้าก็ว่าอยากกินหมกเส้นปีเส้นหยังเพิ่นว่าก็เลยแบ่งให้ป้านำ ก็ธรรมดาเฮาหาได้ก็ต้องแบ่งเพิ่นนำยามเพิ่นได้เพิ่นก็แบ่งเฮานำคือกัน
จ้า
ธรรมดาคนเฮาอยู่นำกันก็ต้องหาอยู่หากินนำกันแบ่งกันปันส่วนกันไปนี่แหละครับ
จ้าถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องบัด
มื้อนี้อ้อมกบเด้อครับมื้อนี้ไป นี่ครับพี่น้องโอ้ย
กบหนานี่บ้านมันสิบ่มันก็มันอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันคือเก่าเด้อกบ
แสดงว่าไข่ไก่ออกเด้ไข่เป็นแดงๆไปแล้วเนาะ
ไข่ออกไป ชุดสองชุดแล้ว
พุ่นน่ะพี่น้องมันแม่ปื๊ด วานสิบ่มันเห็นกบหน้าฝน
โอ้ยกบเป็นมันสุนาดิ ตัวแข็งแรงขนาดนี้กบนี่ ใส่เบ็ดนี่ถ้าเบ็ดบ่ดีนี่ไปเลยดิ มาสับกันครับ
คันแม่นซักกันไม้ไว้บ่แน่นพาไปเนาะพ่อใหญ่
นั่นละ
เต้นโด่งๆ <chuckles>
การใส่เงียบผู้ลงคนนี่บ่จักนี่เอาไปวางไว้ซื่อดิบ่เห็นเลยดิ
พ่อใหญ่เจ้ายังคือดำคือเหลืองซั่น
นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าเขาเบียร์
จี้ข้าวเบียร์พ่อใหญ่
เบียร์ขันแม่น ทางไทยทางหยังเขาเจ้านี่เขาเจ้าสิเอิ้นเขาเจ้ากี้บ่ได้เดิครับ
พูนแนวขี้พ่อใหญ่
บ่ทันได้ขี้มันบ่ทันสุกครับผม
มันร้อน
นี่ คือพริกให้เบิ่งซื่อๆนี่เขาต้องลงอีกให้มันดำได้เท่าที่กันเลยครับนี่
เอามันคือสีดำคักปานนั้นพ่อใหญ่
ต้องดำเด้ แต่บ่ดำนี่คือมันเป็นข้าวเบียร์บ่ได้
เอายามเราไปเฮ็ดอั่นใส่แนวกินสิบ่ดำคือหรือ
บ่ดำ มันแบบว่าเฮาเอาแนวขูดออกแล้วบัดนี้เฮาไปตำ มันดำแค่น้ำที่น้ำของเขาซื่อดิ เนี่ยที่ถ้าบ่ดำนี่มันสิบ่สุกผิวในมันเถอะ
ไปขูดไปล้างออกให้มัน ของดำมันออกว่าติ
แม่นเราจะมาตำมาบดให้ตรงนี้เป็นน้ำนี่บัด
อ๋อจ้ะๆ
จังสิมาใส่กับ อ้อมกบ
ตำเครื่องใส่เนาะพ่อใหญ่
ตำเลยเด้ครับบัดนี้นี่
เครื่องมาเนาะ อันนี้เครื่องมีหยังแหน่พ่อใหญ่ตำ
จะมีตะไคร้ มีแบบพริก แค่นั้นแหละครับ เจีย ชูรสเฮาใส่เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็จังคนยังแต่งกัน เพราะว่าอันนี้อย่าขาดเด้อครับเขาเอิ้นแต่พังมันเขาก็เอิ้นว่าใบชะพู
นี่บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศ
เอิ้นใบอันใบเลือด ถ้าทางภาคกลางเขาจะเอิ้นไว้ใบชะพูเด้อครับเด้อ นี่
หั่นไว้ก่อนพ่อใหญ่
ว่าเขาใส่ก็ แบบว่าเขาใส่ช่วงนั้นเขาสิขั่วซะกันเด้อครับเด้อ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ยังบ่ทันได้คนเด้อครับ นี่คืออ่อมกบแล้วครับ อ่อมกบขัวกบอันนี้บ่แม่นขนมนะครับนี่ เขาเรียกว่า ข้าวเบียร์ครับผม นี่คือข้าวเบียร์ข้าวเหนียวเฮาสิจี้ให้สุกที่สุดให้ไหม้ที่สุดเพิ่นเถาะจึงสิเป็นข้าวเบียร์ได้เห็นบ่ทางในสิมี ถ้าผู้ใดจี้บ่สุกนี่คือว่าเป็นแหมๆนี่ซื่อนี่ ข้างในใส่บ่ได้ นี่เขาต้องตำให้ละเอียดเราก็ใส่น้ำครับปฏิ
สิตำแหลกบ่ล่ะพ่อใหญ่มันสิบ่เหนียวบักคักพุ่นติ
แหลก
<chuckles>
ตำให้แหลกแล้วเขาต้องหยอดน้ำเราก็จึงเอามาคนใส่กันช่วงเขาสิปรุง
อ๋อบ่
อันนี้บักเขียเขาก็ใส่น้ำจังหน่อยเด้อครับเด้อ ปาดบักเขียก็บ่มีผู้มากินซอยเนาะครับพี่น้องเอ้ย
แก่น้อยๆแก่พ่อใหญ่มันต้นจนแก่แต่ใดบุ
โอ้ยมัน จังซี่ล่ะพี่น้องเฮาบ่ได้มาเยี่ยมมาเยียนกันปกติแล้วบ่ได้มันแก่ปานนี้หรอก
บ่มันหน่วยน้อยๆมันก็แก่แม่แสดงว่าต้นมันแก่เนาะ ต้นมันแก่บัดขึ้นมาหน่วยน้อยๆมันก็เลยเป็นคิงๆ
มันก็เป็นของธรรมดาละ นี่ครับ
ใส่น้ำปลาแดกจ้ะ
อันนี้เขาสิคนให้กันเด้อครับบัด เนี่ย คนส่งเด้อพี่น้องให้เขาเชียงเขาปรุงซะกัน ว่าผักใส่อย่าพอไปใส่เด้อครับผมใส่ตัวนี้ก็ซ้ำใส่บีนั่นล่ะขมริ้ว <laughs> เนี่ยครับบ้านเฮาก็หาอยู่หากินซี่ล่ะ เพราะว่า มันไปไสมาไสก็บ่ได้เนาะครับตัวมันเป็นจังซี่ล่ะบ้านเฮาก็ได้
ใครก็เราไปหาใส่กบก็ได้กินอยู่พ่อใหญ่ใส่แหนบกบก็ได้กินอยู่
ครับได้อยู่แต่มันบ่ได้หลายเดะได้3ตัวนึงอ่ะ
สี่ตัว
3-4ตัวนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ ผู้ลางคนก็ว่าจะมาตำแหลกคักล่ะแต่ไข่ว่าซั่นว่านี่ล่ะนี่คือ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบียร์เด้อครับพี่น้อง ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์นี่ แค่นี้รสชาตินี่เข้มข้นขนาดเด้บ่า นี่ ใส่หมดให้ครบเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็บ่ตักอันนั้นไป
น้ำก็มีส่ำนี้ละ ถึงตัวนี้ยังสิฟ้าวหมดเร็วที่น้ำบาดนี้เอาใส่เข้าไป เอ้ย เบิ่ง
เอาผักมาลองได้พ่อใหญ่
เพิ่นได้เนื้อได้หนังกันบาดนี้ ปาด เอา ไปเลยใส่อีกบ่ได้ดิ คักพี่น้องเอ้ยบาดนี้เหี้ย
จะใส่น้อยหลายผักกินผักได้ใส่ไงผักเขาใส่เยอะนะ คือมันยุบเข้าไปแล้วมันบ่เห็นน่ะนะ
กินผักกินผักคือ
เออสิกินดอกผัก
นี่
เอาน้ำมาใส่อีกเด้อพ่อใหญ่
เห็นบ่
บ่มีน้ำซิม <chuckles>
โอ้แซ่บคักเนาะ เหนียวถึง
เทิงกลืนน้ำลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอแล้ว
นี่จึงแม่นบาดนี่ เพราะว่าเพิ่นถือข้าวเบียร์ดิ คือข้าวเบียร์นี่สิซึมแทรกเอาเบิดดิ แต่ว่าเฮาสิปิดโดนบ่ได้เด้ครับบัดนี้เพราะว่าเฮาใส่ ผักขมแล้วครับบัดนี้ โอ้คักเลยพี่น้องบัดนี้
น้ำเหลืองให้ๆเลยพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเลย
ว่ามันซ้ำบีอยู่ที่นี่ สีมันก็เด้อพี่น้องเอ้ย ปาด
โอ้แซ่บแล้วพี่น้อง
มันแซ่บคักแซ่บนะบง
แล้วเนาะพ่อใหญ่เฮาแนวกิน
มาครับบัดนี้กินข้าวกินน้ำกันครับเฮาไปหาได้จังซี่ล่ะหาตามธรรมชาติบ้านเมืองเฮา
พร้อมกบจ้าพี่น้อง
มืออย่างหนึงก็บ่ได้ คันมือใดบ่ได้เฮาก็มากินข้าวกับบองปลาแดกก็ได้แม่นบ่ล่ะเพราะอยู่บ้านเฮาก็ หากินแบบตาม ธรรมชาติบ้านเฮาล่ะแต่ว่าก็มือได้มือบ่ได้ลางเทื่อก็ได้ลางเทื่อก็บ่ได้ มื้อนี้ออมกบเด้อพี่น้องออมกบก็ใส่ แหนบเฮานี่ล่ะมาครับทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ก่อนสิกินก็ใส่น้ำยาจัก
พอแล้วพ่อใหญ่พอแล้ว
เป๊ก
เอาสิบ่ได้เอาช้อนซดเอาติพ่อใหญ่
ไล่โควิดเลยครับผม เอาจักหน่อยกัน
นี่
เนี่ย
โอ้ ตั้ง
พอช่วงนี้ก็เป็นโรคโควิดโควิดยังไรก็ดอกกระเดียเนาะ ไปเฮาก็จะกินหมดทีเดียวก็บ่ใช่กินในหม้อไม้ก็กินแค่ไปทำงานทำงานได้แค่นั้นล่ะ แม่นแล้วครับบาทนี่ มาแล้วครับเด้อมนทุนสุดใจ พ่อน้อยพ่อน้อย ยัดได้ยัดเป็นได้เพื่อนเอ้ย ได้กบบ่ได้กบเลยบ่ได้เฮ้ย แต่เนี่ยจริงเมื่อไหร่จริงนี่มากับเฮารถแต่ละผู้แต่ละคนนี่ พาไปใส่เอง ถ้าบ่ได้เฮาก็ได้ปูแค่นั้นล่ะมาบาด กินหนวดหมอยัดเด้ไอ้นี่กินของคำใหญ่ดีเด้ไอ้นี่แม่ กินหนวดแต่แม่เสียวมันน่ะไม่เห็นต้นกอต้นสังปะนะ
อืม เดี๋ยวช้อนซดเอาพ่อใหญ่
จะมันแซ่บเหรอ อันนี้มาแกงเด้อ เนี่ย แต่ก็มีเขาเจ้าว่ามาดิ แต่ก็ฟังไว้ ก็ดีกัน ตื่นขึ้นว่างท้องนี่ หรือว่าบ่ทันกินหยังกินหยังนี่คันไปเห็นหมักแข้งนี่เขาเจ้าว่าให้กินประมาณ 7-8 หน่วยถึง10 หน่วยนี่คันผู้ใดกินได้กินธรรมดาสดนี่ ผู้นั้นที่เก่งที่สุด จำลงไปแล้วจำเจ้า เจ้าจำคำน้อยจำคำน้อยมันบ่แซ่บหรอกจำเจ้า นี่มะระขี้นกเฮา บ่ได้ปลูกบ่ได้ฝัง เกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าช่วงนี้สิบ่ให้ผู้ใดสิมาถมแล้วว่ามะระขี้นกเขาสิเบิด มันถมแล้วมันอาจสิตาย ให้มันเกิดธรรมชาติเลย คือกับเจ้ามะระขี้นก นี่เขาเอื่นว่าอ้อมข้าวคั่วข้าวเบียร์ คือเนี่ยปลาหนูก็หรือมันที่ อุดมสมบูรณ์กันจุนเจือกัน เอิ้นว่าข้าวเบียร์ แต่ว่าการเฮ็ดข้าวเบียร์นี่ ถ้ากบปีเดียวเฮ็ดบ่ได้ ต้องกบใหญ่
โอ้นี่พ่อใหญ่เอากินนะ อันนี้ยังมัน
นี่เขาเอิ้นว่าพุงครับผม
กินเลย
พุงกบ คันเป็นหมูเขาเอิ้นว่า กระเพาะ
อืม ยำดู โอ้ยเป็นได้พ่อใหญ่กินข้าวแซ่บบ่ ข้าวก็เกือบเบิดเลย
กินมันสมานทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะครับกินข้าวกินน้ำก็ได้ก็จังซี่ล่ะ มีเนื้ออยู่เนื้อกินหยังก็กินไปตามบ้านเมืองเฮานี่แหละครับผม ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิไปทางไหนตรงไหนก็จัง ไปติดตามอีกต่อไปเด้อครับว่าสิไปหาหยังเฮ็ดหยังทำหยังก็จัง เบิ่งเด้อครับพี่น้องบ้านเฮาก็หาอยู่หากินจังซี่แหละครับไปคงไปไกลหยังก็ บ่เป็นตาไปเด้อครับซุมื้อนี้
โรคภัยหลายก็
มีหยังก็อยู่ก็กินกันไป ก็บ่เห็นว่ามันสิเป็นหยังดอกเฮาหาอยู่หากินเพราะมุมมือมุมเว้นไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ คันเฮาบ่หาเฮาก็จักสิได้อยู่กิน นั่งท่าแต่เพิ่นมาซอยก็ จักสิซอยได้ส่ำใดล่ะก็บ่แม่นซอยเฮาผู้เดียว ครับผมมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สิไปทางหมู่ทางพี่ก็จังว่ากันอีกเด้อครับติดต่อแบบใดหรือว่าไปแบบใดก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ